คุณอยู่ไหนนะ
ฝุ่นอยู่ไหนนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราโตไปด้วยกัน
ตามมายี่เดือนนี่
วันนี้นะคะมากับนี่เครื่องดูดฝุ่นไร้สายของ Dyson พ่อโตนเอามาให้ ก็เลยจะมารีวิวว่าใช้แล้วเป็นยังไง อย่างแรกเลยหัวที่ใช้อยู่ตอนนี้นะคะ เป็นหัวแบบ แบบดูดพื้นทั่วๆ ไหนลองดูดที่พรมหน่อยสิไปไหม อ่าพรมก็สบายสบาย เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะคะ เป็นการทำงานแบบกดค้าง ปล่อยหยุดก็ safety ในระดับหนึ่งค่ะ ด้วยความที่เครื่องดูดฝุ่นอันนี้มันเป็นแบบไร้สายนะคะ ก็ถือเหมือนปืนได้เลย อยากจะดูดอะไรเนี่ยดูดได้ง่าย แล้วก็เบามาก น้ำหนักรวมเพียง หนึ่งจุดสาม กิโลกรัมค่ะ อยากใส่ปืนแล้วใช่ไหม โอเค มาใส่ปืนกัน อุ้ย
ดูดฝุ่นห้องของเราให้สะอาดดีไหมครับ
ดีนะ
ที่อยู่ในมือของซองคืออะไรครับ
ปืน
เป็นปืนดูดฝุ่นใช่ไหม
ต้องเห็นตรงนี้เป็นปืน
ยกขึ้นมาได้ไหมเราถือได้ไหม โอเคถือได้ด้วย
ไฟมันดำให้เห็นฝุ่นนะ
ไฟตรงนี้เหรอครับ
อืม
ไหนลองเปิดไฟให้ดูหน่อยครับ
ฝุ่นอยู่ไหนนะ
ฝุ่นอยู่ไหนนะ ตึงตึงตึง
ดูดฝุ่นบนเตียง
นี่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 
โอ้ เราเห็นอยู่ตรงนี้นิดนึง
จัดการเลย ปุ๊บ เรียบร้อยแล้ว
ตรงมันไม่อยู่ในนี้แล้ว
อืม ไหนฝุ่นอยู่ไหนแล้ว
เนี่ย ที่เป็นมัน
ชี้ให้ดูหน่อยครับ
ที่เป็นเม็ดเม็ด
เอาเป็นเม็ดๆเหรอ
อืม
โอ้ ได้ฝุ่นเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวแม่จะเอาฝุ่นออกให้ดูเอาไหมคะ
ก็
จะได้เห็นว่าที่เราดูดดูดเข้ามาเนี่ย เยอะแค่ไหน นี่นะคะ พอเราจะเอาฝุ่นออกนะ ฝุ่นเยอะๆอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เราก็แค่ จับตรงนี้นะ สีแดงมันจะกดได้นิดนึง กดเบาๆ แล้วก็ดันออกช้าๆ พอดันเนี่ยค่ะ มันก็จะเริ่มเปิดฝาแล้วนะ มันจะเร็วมากเลยนะคะ นี่ แล้วเราก็ เคาะเคาะเคาะกับถังขยะได้เลย ฝุ่นที่เห็นนะคะ ก็จะเห็นว่ามีฝุ่นทั้งเล็กๆ แล้วก็มีเส้นผมเส้นขนเนาะ เครื่องนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องดูดฝุ่นที่ไร้สายแล้วน้ำหนักเบา แต่แจ๋วตรงที่สามารถดูดฝุ่นที่มีอนุภาคเล็กถึง ศูนย์จุดสาม ไมครอนได้ก็คือเล็กมากๆเลยก็ดูดขึ้นมา แล้วของ Dyson เขาเป็นแรงดูดแบบไซโคลน ถึงเล็กเสียงไม่ดังแล้วก็ดูดได้แรงค่ะ นี่นะคะ พอมันเป็นเครื่องดูดฝุ่นที่ไร้สายเนี่ย มันก็ทำงานได้แบบ ทั่วบ้านเราโดยที่ไม่ติดสายเลย พอไม่ติดสายเราก็ใช้มันแทนการปัดฝุ่นกวาดบ้านได้ทั้งบ้าน ฝุ่นก็ไม่ฟุ้ง แล้วก็ใช้งานง่าย ขอบคุณที่ติดตามพวกเรานะคะ โตไปด้วยกัน Family Journey หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหาเครื่องดูดฝุ่นไร้สายนะ ถ้ามีอะไรพิมพ์คอมเมนต์คุยกันได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ โตไปด้วยกัน
วางมันอยู่นี่